สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่ทวดนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้จักหลวงปู่ทวดกันเป็นอย่างดีนะครับว่าหลวงปู่ทวดนั้นแสดงอภินิหารในการช่วยชีวิตคนนู้นบ้างคนนี้บ้างหรือแม้กระทั่งใครที่พกหลวงปู่ทวดแล้วจะไม่มีการตายโหงอย่างแน่ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทุกท่านคงจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับและวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมได้นำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมาก และเป็นเรื่องจริงของคนที่มีชื่อเสียงในอดีตมาเล่าสู่กันฟังนะครับและเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันได้เลยครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ความทุกข์ของคนเหล่านั้นมีมากมายหลายเรื่องหลายอย่าง จากความเจ็บไข้ได้ป่วยการเจ็บป่วยในโรคเรื้อรังที่เพียรพยายามรักษาอย่างไรก็ไม่ยอมหายสักทีหนึ่งนี่ก็เป็นความทุกข์ที่ทรมานใจอย่างมากเรื่องหนึ่ง ของมนุษย์เราบทความที่ผมจะนำมาเล่านี้เป็นเรื่องของคุณรัตนาพรอินทรกำแหงซึ่งเขียนโดยคุณเบญจาชินปัญชนะ จากหนังสือขวัญเรือน ซึ่งได้เล่าไว้ว่าคุณรัตนาพรอินทรกำแหงเป็นศิลปินดาราที่เด่นดังในอดีต และยังมีผลงานอยู่จนถึงทุกวันนี้ ชีวิตจริงของศิลปินท่านนี้ ได้ผ่านอุปสรรคมาแล้วอย่างมากมาย ตื่นเต้นเร้าใจยิ่งกว่าภาพยนตร์ที่เธอแสดงและเมื่อถึงบทเศร้าแล้ว เศร้าสลดจนต้องฆ่าตัวตาย โดยเมื่อหลายปีก่อนคุณรัตนาพร ได้เกิดการล้มป่วยเป็นอัมพาตลุกเดินไม่ได้ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่มีชื่อแห่งหนึ่งและหมดเงินไปร่วม สองแสน บาทแต่ก็ยังไม่หายและไม่ดีขึ้นเลย พอรู้ข่าวว่าที่ไหนดีมีหมอเก่ง จะรีบไปหาเพื่อจะนำตัวเองไปรักษาเหมือนเดิมรักษาไปจนกระทั่งทรัพย์สินเงินทองที่เก็บมานั้นเกือบจะหมดไปแล้วโรคร้ายที่ทรมานพอลุกเดินไม่ได้ก็ยังทรมานใจอยู่เป็นเช่นนี้อยู่นานถึงเจ็ดเดือนด้วยกันจนกระทั่งตัวเองอยากจะฆ่าตัวตายคนเราเมื่อหมดหนทางแล้วไม่มีทางออกก็มักจะคิดสั้น คนที่ต้องอยู่ในสภาพที่ช่วยตัวเองไม่ได้เป็นระยะเวลานานๆต้องอยู่แต่ในห้องที่แคบๆจะทำอะไรก็ต้องอาศัยผู้อื่นมันน่าเบื่อน่าคับแค้นใจอย่างยิ่งตายซะดีกว่าโดยตัวเองคิดว่า ชาติที่แล้วคงจะทำกรรมไว้มาก จะขอชดใช้กรรมแต่เพียงเท่านี้ และนั่นก็เป็นคำพูดของคุณรัตนาพรที่น้อยอกน้อยใจในโชคชะตากรรมของตนเอง ก่อนที่จะตัดสินใจในการจะฆ่าตัวตาย เมื่อตัดสินใจได้แล้ว จึงได้เดินทางไปท่องเที่ยวแบบสั่งลา อยากจะไปที่ไหนก็ไป ชอบใจที่ไหนก็อยู่นานหน่อย เมื่อไปถึงภูเก็ตเกิดความเบื่อหน่าย จึงหลบไปชายหาดที่ไม่มีคนพลุกพล่าน และสั่งบุตรบุญธรรมให้ไปซื้อข้าวปลาอาหาร เข้ามาทานกันที่ชายหาด เมื่อบุตรบุญธรรมไปซื้ออาหาร คุณรัตนาพรซึ่งอยู่คนเดียว ไม่มีผู้ใดดูแล จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดที่เคารพนับถือเป็นอย่างมาก เพราะเคยได้ประจักษ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากการรอดตายมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งในช่วงสมัยก่อนก็เคยชักชวนคุณสมบัติเมธานี ดารายอดนิยมในอดีต ไปร่วมสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวด เพื่อที่จะถวายให้กับวัดช้างให้ไปหนึ่งรุ่น และนั่นก็คือช่วงอดีตที่เคยสร้างคุณความดีมา จนมาช่วงนี้ คุณรัตนาพรก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อหลวงปู่ทวดไว้ว่า ขณะนี้ลูกได้ถูกโรคร้ายเบียดเบียน จนทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานานแล้ว วันนี้ได้ตัดสินใจขอลาตาย บุญใดที่ลูกได้ทำมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ลูกขออุทิศบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินกันมาแล้ว จะด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้หลวงปู่ทวดช่วยไปสื่อไปบอกให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ มารับไป และอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด และถ้าเมื่อลูกได้หมดกรรมจริงแล้ว ขอให้หลวงปู่ทวดได้เมตตาสงเคราะห์ให้หายจากโรคภัยในวันนี้ด้วย ถ้ายังไม่หาย ลูกขอลาตายในบัดนี้ เมื่อจบคำอธิษฐานแล้ว คุณรัตนาพรก็ลงมือคลาน กลิ้งตัวลงไปในทะเล เมื่อคลานเข้าไปถึงน้ำทะเลแล้วก็เจอคลื่นซัดเข้ามา ตัวก็กลิ้งเข้ามาบนฝั่ง คุณรัตนาพรก็พยายามที่จะกระเสือกกระสนคลานต่อไป แล้วก็ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งอีก โดยตัวคุณรัตนาพรก็สู้กับคลื่น เพื่อที่จะไปให้ลึก พอที่จะจมน้ำแล้วหายใจไม่ออก ซึ่งเขาทำเช่นนี้อยู่เกือบครึ่งชั่วโมง จนกระทั่งบุตรบุญธรรมกับคนใช้มาพบเห็น จึงช่วยพยุงตัวของคุณรัตนาพรขึ้นฝั่ง ขณะนั้นคุณรัตนาพรเหนื่อยจนไม่ได้สติและมาตกใจรู้ตัวเพราะเสียงตะโกนของลูกบุญธรรมว่าแม่หายแล้วแม่หายแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทันทีเพราะคุณรัตนาพรยืนได้แล้วและเดินได้ด้วยหายจากโรคร้ายอย่างปาฏิหาริย์ ด้วยเหตุนี้คุณรัตนาพรก็เลยทราบว่าน่าจะเกิดจากคุณของพระศรีรัตนตรัยและหลวงปู่ทวดที่ประทานให้เนรมิตให้โดยใช้ระยะเวลาสั้นๆหลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานนานถึงเจ็ดเดือน ครับและนี่คือเรื่องจริงของบุคคลตัวอย่างที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้นอย่างมากนะครับว่าทุกคนนั้นมีกรรมเป็นของตนเองและแต่ละคนนั้นก็มีความทุกข์มีปัญหา เช่นเดียวกันแต่ละคนนั้นก็มีวิธีการในการจัดการปัญหาของตนเองอย่างไรซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ชี้ทางให้ท่านใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการคิดสั้นเช่นเดียวกันกับคุณรัตนาพรแต่อย่างใดนะครับแต่เพียงแต่ผมไม่เห็นว่าทุกปัญหานั้นย่อมมีทางออกเพราะว่าคุณรัตนาพรนั้นอาจจะโชคดีจากวิธีการแก้ปัญหาของท่านนะครับส่วนถ้าหากใครไปใช้วิธีการนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับโดยเรื่องราวดังกล่าวนี้ที่ผมนำมาเสนอเพียงเพื่อให้ทราบว่าทุกคนนั้นย่อมมีปัญหากับตนเองกันทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิธีแก้ของใครนั้นจะประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่มีปัญหาและเกิดความทุกข์ในช่วงนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ